สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอร์นะคะ วันนี้มีบอนสวยๆมาเต็มเลย โปร เก้าสิบเก้า นะคะ ก็ยังมีอยู่นะ บางต้นก็แพงกว่า เก้าสิบเก้า นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะขออนุญาตนะคะ ไม่ได้เรียงบอนให้นะคะ ว่าตัวไหน เก้าสิบเก้า ตัวไหนอ่าร้อยต้นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้คละๆกันไปเนาะท่านผู้ชมแต่ เก้าสิบเก้า เยอะนะคะ ยังไงนะคะก็อ่าฝากชมคลิปให้จบนะคะ วันนี้มีทั้งบอนป้ายบอนด่างนะลูกค้า ไปดูกันที่ต้นแรกเลยนะคะอ่าเหมือนเดิมมีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ถ้าซื้อครบ ห้าร้อย จัดส่งให้ฟรีแบบตะกร้าไปรษณีย์ถ้าซื้อไม่ครบไม่เป็นไรนะคะ มีค่าส่ง ห้าสิบบาทเหมาๆนะคะ แกงส้มมาช่วยแม่ขายหน่อยลูกมา เนาะตัวนี้นะคะน้องคือหนุมานสืบมัคคาค่ะ ตัวนี้นะลูกค้าป้ายสวยๆเลย อยู่ในโปร เก้าสิบเก้า บาทนะคะหนุมานสืบมัคคานะคะสำหรับใครสนใจนะคะ ถ้าเอ๊ะน้องฝ้ายจะซื้อยังไงนะคะ ก็อ่าถ้าไม่มีไลน์นะคะ แอดมาอ่าโทรมาหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ ย้ำอีกรอบค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด ไฟขึ้นไว้ให้ที่ชื่อคลิปเลยนะคะ หรือใครจะแอดไลน์นะคะ แอดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ ชื่นชอบต้นไหนนะคะ ก็จดชื่อพร้อมราคามาเลยนะคะ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจเธอไปตลอด ให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงลืมไม่ลง คงเป็นเธอแล้วเธอทั้งใจ นะคะ แกงส้มมาช่วยด้วยนะวันนี้แนะนำเหมือนเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าได้รับแล้วให้เปิดช่วงเย็นเลยสี่อ่ะห้าโมงเย็นเลยค่ะ เปิดเสร็จแล้วเอาน้ำรองถาดไว้นะลูกค้าค่ะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนสดชื่นแน่นอน วันนี้คัดมาให้ไซส์ใหญ่ไซส์โตนะคะ เกือบทั้งสิ้นเลยนะคะ บางต้นมีหน่อแล้วเดี๋ยวไฟจะแจ้งเนาะอยู่ในกระถางห้านะคะ อ่ะตัวนี้หนุมานสืบมัคคาเก้าสิบเก้าบาท ตัวนี้นะคะเก้าสิบเก้าบาท ต่อไปนะคะ ยักษ์ชิวหา ตัวนี้ยักษ์ชิวหานะคะ เป็นบอนป้ายนะลูกค้า ตัวนี้อยู่ในโปร เก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีต้นเดียว เก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ใครชื่นชอบนะคะ บอนกัดสี ตัวนี้ชื่อว่าราหูล้อมเพชร ราหูล้อมเพชร เก้าสิบเก้า บาทนะคะ อยู่ในโปร เก้าสิบเก้า บาท เออ ต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นมณีมรกตตัวนี้นะ จะโตยากหน่อยลูกค้ากว่าฝ้ายจะได้นะ ตัวนี้แนะนำคนมีตู้นะคะ ถ้าเป็นต้นนี้นะคะ มณีมรกต เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ ตัวนี้พันดาวสองต้นคู่เลยนะคะ เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาท นะคะ ผ่านไปนิดๆหน่อยๆนะลูกค้า ต่อไปบุษริน บุษรินตัวนี้อ่า ตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะหนึ่งร้อยสิบ บาท ด่างสวยๆจึ้งๆเลยหนึ่งร้อยสิบ บาท นะคะ แล้วตัวนี้น้องคือทศกัณฐ์แต่เป็นโอ้โหมีลูกเต็มคอนะคะ ก็ให้กันในโปรเก้าสิบเก้าบาทนะคะเก้าสิบเก้าบาทลูกค้าเก้าสิบเก้าบาท นี่ค่ะผ่านไปแค่นิดเดียวสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้ขออภัยแสงนิดนึงนะลูกค้าตัวนี้นะคะ อายักษ์ปักหลั่นนะคะเขาจะป้ายเป็นอายแชโดว์แบบนี้เลยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เก้าสิบเก้าบาทน้องอยู่ในกระถางห้าแล้วนะลูกค้า เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้าสาวลูกค้าแต่ว่า เขาจะมีสองหน้าเห็นไหมคะ ตัวนี้มีต้นเดียวนะลูกค้าพื้นเขียวแล้วป้ายชมพูแต่อันนี้จะเป็นหน้าปกตินะคะจะเป็นชมพูอ่อนกับชมพูเข้มตัวนี้ก็ให้อยู่ในโปรเก้าสิบเก้าบาท ตัวนี้มีสำรองนะคะสำหรับพื้นชมพูป้ายชมพูเข้มเก้าสิบเก้าบาทมีสำรอง ตัวนี้มีต้นเดียวนะคะเอาไปเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันนะ โปรโปรสำหรับหน้าหนาวกันเลยลูกค้าแต่น้องต้นใหญ่นะบางต้นที่มีหน่อค่ะรอหน้าฝนเดี๋ยวบึ้มแน่นอนลูกค้า ตัวนี้นะคะคือ อ่าตัวนี้ชื่อเอเดี๋ยวนะลูกค้าเพชรมณีเพชรมณีบอนใบแข็งก้านหนานะคะ ลูกค้าดูบอนฝ้ายก็บางหลายๆต้นนะคะค่อนข้างที่จะมีอายุนิดนึงนะลูกค้านะอันนี้คืออันนี้โดนแดดก็เห็นไหมคะคอยังคอไม่ได้ตกอะไรเลยเนาะ ตัวนี้นะลูกค้า อ่าเพชรมณีเก้าสิบเก้าบาทนะคะจะพยายามขึ้นโปรให้ก่อนนะลูกค้า เนาะไล่ไปเรื่อยๆวันนี้ใครอยากได้ต้นอะไรดูให้จบนะคะตัวนี้ชื่อว่า ไผ่ขวัญสิริเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตัวนี้ตับเรือนะคะเรือวาสุกีน้องมีหน่อแล้วลูกค้ามีหน่อแล้วนะคะไม้แบบนี้นะที่มีหน่อเอาไปเลี้ยงเลยพอรอหน้าฝนน่ะเขาจะบึบนะคะ เก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาท ตัวนี้เป็นรัตนสินฟอร์มกอลูกค้ามีประมาณ สี่ห้า ต้นในกระถางตัวนี้หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสิบบาท ต่อไปหลวงพ่อพูน สองต้นในกระถางให้ไปเลยโปรเก้าสิบเก้าบาทลูกค้าเก้าสิบเก้าบาท อันเนี้ยลูกค้าน้องมีใครสนใจไหมตัวนี้ดาราประกายแสงแต่จะไม่ใช่โปรเก้าสิบเก้านะลูกค้าอันนี้ไม่ได้จริงๆ ตัวนี้อยู่ในกระถางห้านะลูกค้า ตัวนี้อยู่ในกระถางห้านะ วันนี้ไฟให้พิเศษนะลูกค้าโปรหน้าหนาวเอาไปที่ สองร้อยเก้าบาทสองร้อยเก้าบาทปกติขายอยู่สองร้อยห้าสิบวันนี้เอาไปสองร้อยเก้าบาทนะคะ สองร้อยเก้าบาทลูกค้ารีบเก็บนะมีสำรองอยู่นะ สองร้อยเก้าบาทดาราประกายแสง เนาะ อึ๊บ อ่ะ ต่อไปวิจิตรจินดาหน้าแดงนะคะ หน้าแดงต้นเบอเริ่มเทิมติดกับนพเก้าไปสองใบน้อยๆนะคะ ตัวนี้ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นวิจิตรจินดาหน้าชมพูชมพูนะคะ อันนี้วิจิตรจินดาหน้าชมพู มีหน่อแล้วหนึ่งสองหน่อ ร้อยสิบบาท ร้อยสิบบาท เนาะลูกค้า ชอบต้นไหนนะคะ อุดหนุนฝ้ายได้นะ บางต้นน่ะ ไม่ได้อยู่ในโปรเก้าสิบเก้าบาทก็จริง แต่ก็ร้อยสิบบาท <laughs> แพงกว่ากันสิบบาทเนาะ อันนี้ไก่ทองประเสริฐตัวนี้มีสำรองนะลูกค้า ตัวนี้มีหลายต้นอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝ้ายหามารวมกันให้ก่อนเนาะ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจเลือกถูกนะคะ แต่ว่ามันมันเปิดป้ายมันป้ายทุกต้นนะลูกค้า ตัวนี้เอ๊ะไปไหนหมดนะฝ้ายคัดมาเยอะอยู่ เพราะว่าตัวเองชอบนะคะ อ่ะ เป็นงานหน่อแล้วทั้งสิ้นลูกค้าตัวนี้ อ่ะ นี่นะคะ ตัวนี้หนึ่งต้นกับอีกสองหน่อ หนึ่งต้นสองหน่อนี่ให้ไปที่ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้จะเป็น มีในทองเหม็นติดไปต้นน้อยๆต้นหนึ่งนะคะ สองต้นสองหน่อ สองต้นสองหน่อนี่ให้ไปที่ร้อยสิบนะคะ ร้อยสิบบาท สองต้นสองหน่อร้อยสิบบาท ต่อไปนะคะ เทลาปตี ลูกค้าดูเทลาปตี ไปคู่กับรัตนสินต้นจิ๋วแต่แจ๋ว ตัวนี้นะลูกค้าให้โปรเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาท ต่อไปนะคะจะเป็นงานกอนะ โอ้โห แสงคือแบบจริงๆน้องสวยมากๆลูกค้า ตัวนี้นางกิรินีเทวีไปคู่กับ คือเฉพาะนางกิรินีเทวีอะค่ะ หนึ่งต้นแม่กับหนึ่งหน่อ แล้วได้อุสามณีไปประมาณสี่ สามต้นในกระถางอะลูกค้าฟอร์มกอเลย ตัวนี้ร้อยสามสิบบาท ร้อยสามสิบบาทนะคะ ต่อไปชายชนแดงๆไปคู่กับหนุมานประสานกายลูกค้า ชายชนแดงแปรดไปคู่กับประสานกายนะ ตัวนี้ลูกค้าไปร้อยสี่สิบบาท ร้อยสี่สิบบาท เสียดายแสงแสงมากระทบกันเนาะลูกค้าไม่งั้นจะเห็นหน้าชัดเจน แต่ลูกค้าลองดูนะคะ ขนาดแดดส่องขนาดนี้น้องยังแข็งแรงนะคะ คือชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไม้มีอายุนะ บางต้นก็ ถ้ายังไม่มีอายุก็จะ ก็มีไม่เยอะนะลูกค้า ต่อไปนะคะ จะเป็นนายทองหมิ่นหนึ่งต้นหนึ่งหน่อ หนึ่งต้นหนึ่งหน่อ ไปคู่กับพันดาวนะคะร้อยสิบบาท ลูกค้าร้อยสิบบาท ชื่นชอบตัวไหนจดชื่อพร้อมราคาไว้ให้ฝ้ายได้เลยนะลูกค้าเผื่อบางทีฝ้ายลืมเนาะตัวนี้ปราสาททองป้ายหรือเศรษฐีเงินล้านตัวนี้มีสำรอง เก้าสิบเก้าบาทนะคะเก้าสิบเก้าบาทวันนี้รีบเก็บนะลูกค้ารีบเก็บเลย ตัวนี้จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะไปคู่กับสืบมะคาตัวนี้ร้อยสิบบาทร้อยสิบบาท ตัวนี้มหาราชนะคะเก้าสิบเก้าบาทขออนุญาตไปเร็วนะลูกค้าโน้ตแดดแรงมากเลย ตัวนี้เทวาสุวรรณมีต้นเดียวนะคะด่างขาวด่างเหลืองมาแล้วอยู่ในกระถางห้าต้นโตๆเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ต่อไปตัวนี้คือรัตนรุ่งโรจน์ รัตนรุ่งโรจน์ลูกค้าไปคู่กับทอฝันแผงทอฝันแผงนี่เหมือนติดแถมไปเนาะลูกค้าแต่รัตนรุ่งโรจน์เนี่ยหนึ่งต้นกับอีกสองหน่อ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่ร้อยสิบบาท ร้อยสิบบาทเหลืออีกเยอะเลยลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขั้นนิดนึงนะคะใครที่มีระบบมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะท้องผูกเนาะลูกค้าอ่าแนะนำตัวนี้นะคะเพราะว่าไม่ใช่ยานะเป็นเป็นเหมือนสมุนไพรอ่ะลูกค้าคือตัวเนี้ยฝ้ายปลูกเองนะคะตั้งแต่ไถเลยนะคะก็คือขับไถเองเลยนะคะคุณแม่ช่วยหว่านเนาะก็ตัวนี้ปลอดสารพิษนะคะกระเจี๊ยบแห้งนะคะกระเจี๊ยบตากแห้งนะคะเป็นกระเจี๊ยบแก่จัดเลยลูกค้าตัวนี้นะคะก็มีมา อ่าเผื่อใครสนใจนะคะเป็น เป็นอ่า อันหนึ่งที่ฝ้ายทำขายเนาะก็คือเพิ่งเริ่มนะคะในหนึ่งถุงบรรจุหนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดนะคะตัวนี้อยู่ที่ถุงละสามสิบห้าบาทนะคะอัดแน่นเต็มถุงเลยเพราะว่าเนาะกระเจี๊ยบเนี่ยพอแห้งแล้วค่ะฝ้ายตากอะจากเก้าโลเหลือสองโลเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นฝากอุดหนุนกันหน่อยนะคะกระเจี๊ยบของปีนี้เลยเพิ่งแห้งสดๆใหม่ๆนะคะอ่าไถเองปลูกเองตากเองนะคะแล้วก็แม่แม่ฝ้ายก็เก็บเองนะลูกค้าตัวนี้ถุงละอ่านี่นะคะคุณแม่เอามาให้ดูด้วยนี่ สดๆเลยค่ะยังมีอันที่ยังไม่ได้ตัดแล้วก็ยังไม่ได้คือแห้งไปขายไปนะลูกค้าใครสนใจนะคะแนะนำให้ซื้อแบบแห้งนะคะใครมีปัญหาเรื่องโหแกงส้มมาช่วยขายด้วย ใครมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะแนะนำให้เอาตัวนี้ไปต้มนะคะทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบทานนะลูกค้าแก้ดับร้อนได้ด้วยนะคะแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าแนะนำเอาไปต้มในน้ำนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะแล้วก็รอให้เย็นลูกค้าชิมให้รสได้นะคะเอาเปรี้ยวหวานตามชอบเนาะรอให้เย็นนะคะจากนั้นกินกับน้ำแข็งนะคะแก้ดับร้อนคลายร้อนนะคะที่สำคัญช่วยในเรื่องอ่าใครที่ถ่ายไม่ดีอะค่ะท้องผูกตัวนี้ช่วยได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีสรรพคุณมากมายนะคะตัวนี้นะถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อยถ้าใครซื้อกับบอนสี รวมค่าส่งกับบอนสีได้เลย แต่ถ้าใครน้องฝ้ายอยากได้แค่กระเจี๊ยบบอนสีเอาไว้ก่อนนะน้องฝ้ายก็ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ก็ถ้าใครซื้อหนึ่งถุงถุงละสามสิบห้าบาท ค่าส่งห้าสิบบาท แต่ถ้าใครจะซื้อสามถุงจะได้เป็นสามถุงร้อยนะคะ รวมค่าส่งห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบ ถ้าใครซื้อรวมกับค่าส่งบอนสีได้ด้วยนะคะอ่ะยังไงฝากอุดหนุนฝ้ายหน่อยนะลูกค้าเป็นสินค้าตัวใหม่ที่ทำเองนะคะ ตั้งใจทำมาก ตั้งแต่ปลูกไถเก็บเกี่ยวตากนะคะ ขั้นแพ็คเข้าถุงนะคะ ตัวนี้ถุงละสามสิบห้าบาทเท่านั้น หนึ่งซองก็ต้มได้นานนะลูกค้า เพราะว่ากระเจี๊ยบมันบานเนาะ พอเอาไปต้มมันจะบาน ตอนนี้แห้งอยู่นะคะ ยังไงฝากอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ฝ้ายหน่อยนะคะ อ่ะไปกันต่อลูกค้ากับบอนสีเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานงานกอนะคะ เป็นบอนเก่า นางกิรินีเทวีนะลูกค้าหนึ่งต้นสองหน่อ ไปคู่กับสุนทรภู่หนึ่งต้นหนึ่งหน่อ ตัวนี้นะลูกค้าไปร้อยสิบบาทร้อยสิบบาท ผ่านไปเนี่ยลูกค้าดูแดดไล่แต่ว่าน้องยังแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสืบมักคากระถางแรกต้นเดี่ยวเก้าเก้าเนาะ ตัวนี้มีหน่อแล้วลูกค้า ตัวนี้มีหน่อแล้ว จ้านี่เกียวมาช่วยนะไฟขายของมา คนเก่ง มาสวัสดีลูกค้าหน่อยไหมคะ มาคนเก่งมาหานะฝ้ายมา มา แมว มาคนเก่งมา หลานฝ้ายทั้งหลานทั้งแมวนะคะ เรียกได้ว่ารักในการขายมากๆเลย อ่า สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน จ้าก่อน ไม่ อ่าเดี๋ยวไปกันต่อนะลูกค้ายังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ทั้งแมวทั้งหลานมาช่วยมาเป็นกำลังใจเนาะ ตัวนี้นะคะมีหน่อแล้ว ตัวนี้ลูกค้าร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้อสูรนิ้วเพชรงานกอลูกค้า เก้าสิบเก้าบาท <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปนี้อัดไปแล้วอ่ะ ลูกค้าแบบมองไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นอัดอีก เดี๋ยวดูกระแสตอบรับก่อนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็นงานกอเลย ตัวนี้ขายดีมากอัศกันมาละศูนย์ทั้งสวนเห็นอยู่ต้นนี้ต้นเดียวนะคะ ถ้าไม่นับแม่เขาเนาะ เพราะว่าขายไปเรื่อยๆนะคะ น้องไปคู่กับปะทูทัน ลูกค้าปะทูทัน ตัวนี้งานสองต้นคู่นะคะร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาท ต่อไปชายชนแดงๆไปคู่กับบัวสวรรค์ ตัวนี้นะลูกค้าร้อยสามสิบบาทร้อยสามสิบบาท ตัวนี้ก็มหาราชอยู่ในโปรเก้าเก้าเนาะ ตัวนี้มณีเมธาค่ะหนึ่งต้นสองหน่อลูกค้าร้อยสี่สิบบาทหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะเป็นพระโมคคัลลานะ ไฟขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะลูกค้าพอดีแดดไล่นะคะ อ่าพระโมคคัลลานะเก้าสิบเก้าบาทนะคะ นี่กระเป๋าลูกโป่งเหรอลูก ตัวนี้นะคะจะเป็นสีกาญจนาภิเษกนะคะ จะเป็นเจนสองหน้าชมพูลูกค้า แต่เขาจะโตช้ากว่าเจนหนึ่งเนาะ เจนหนึ่งอะที่ฝ้ายขายอยู่วันนี้ก็มีเนาะ เดี๋ยวเอาให้ดู เจนสองจะหน้าชมพูแต่ว่าจะโตช้าได้ไปสองหน่อแถมชมพูทวีปไปตัวนี้ร้อย ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้ใครสนใจไหมคะ มุกดาหารหนึ่งต้นสองหน่อ มุกดาหารหนึ่งต้นสองหน่อติดไปกับนารีบุรพา ตัวนี้เอาไปร้อยยี่สิบนะคะ ร้อยยี่สิบบาท โอ้แกงส้มมาช่วยขายด้วยนะคะ ต่อไปนารีบุรพาตัวนี้มีสำรองอยู่ในโปร เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาท โอ้ย ตัวนี้นะคะคือเพชรบ้านปทุม เก้าสิบเก้าบาท โหลูกค้าแดดไร่มากๆเลยตัวนี้อสงไขยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ วางผิดที่ไปหน่อย ตัวนี้รัศมีเงินนะคะ ไปคู่กับหลวงตาเมือง ร้อย ร้อยสิบบาท จะไหว้พระเหรอ เดี๋ยวรอนะไฟขายของก่อนได้ไหมคะ คน คนเก่ง ได้ไหมคะ หลานชวนไหว้พระแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวนะไฟขอขายของก่อนแป๊บหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวนะไฟไปไหว้พระด้วย อ่ะตัวนี้นะคะจะเป็นริมขอบฟ้าไปคู่กับพญาหงส์นะ แต่ยังไม่ใหญ่มากลูกค้าตัวนี้ให้ไปเลยที่ร้อยสิบบาท ตัวนี้จะเป็นริมขอบฟ้านะลูกค้าต้นใหญ่แล้วนะลูกค้าตัวนี้ใบงองอด่างๆเลยตัวนี้ร้อยสิบบาท โหลูกค้าตัวนี้ น้องคือนพเก้านะ ตัวนี้ด่างสวยมากนะลูกค้าตัวนี้ไฟให้ไปแปดสิบพอมีต้นเดียวนะคะ อ๋อนี่ไงไกรทองประเสริฐลูกค้าเจอแล้ว ตัวนี้อยู่ในโปรเก้าสิบเก้าเหมือนกันเก้าสิบเก้านะคะ แดดไล่ อ่ะตัวนี้ก็เป็นเท้าลำไพเก้าสิบเก้านะคะ ลูกค้าตัวนี้ริมขอบฟ้ากับพญาหงส์เนาะชุดเมื่อกี้ร้อยสิบบาทเนาะแต่ไซส์เล็กกว่านี้อันนี้ไซส์ใหญ่กว่านี้ร้อยสามสิบนะคะ นี่ไงลูกค้าสีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่งนะคะตัวนี้งานกอเลย จะเป็นสีแดงป้ายเขียวตัวนี้พญาหงส์เอาไปร้อยยี่สิบบาทนะคะ กลัวลูกค้าไม่เห็นจังเลย อ่ะตัวนี้ลูกค้าเป็นหนุมานลงสวน อ๋อหนุมานหักสวน ลูกค้าตัวนี้งานกอนะคะเอามาแบ่งให้ตัวนี้จะเป็นหน้าเขาจะคล้ายๆเข้าเฝ้าแต่ด่างขาวงานกอนะลูกค้าตัวนี้ประมาณ หนึ่งต้นแม่กับสามต้นลูกตัวนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะเอามาแบ่งให้ สองร้อยห้าสิบบาทโอ้โหเห็นไหมเนาะลูกค้าตัวนี้จะเป็นร่องขุนวิหารนะคะตัวนี้ร่องขุนวิหารไปคู่กับทศกัณฐ์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้เป็นงานเรืองพระนารายณ์ฟอร์มกอนะคะหนึ่งต้นแม่กับสามต้นลูกหนึ่งร้อยสามสิบบาท ตัวนี้เพชรพระอุมาฟอร์มกอค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ตัวนี้อุสามณีลูกค้า โปรเก้าสิบเก้าบาทนะคะเก้าสิบเก้าบาท ตัวนี้จะเป็นนางวิชุดาไปคู่กับไก่ทองเก้าสิบเก้าบาท ตัวนี้จะเป็นนายทองหมิ่นนะคะมีหน่อแล้วเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ต่อกันนะคะลูกค้ายังไม่หมดนะนี่ค่ะเท้าลำไพฟอร์มเก้าสิบเก้าบาทยังอยู่นารีบุรพาเก้าสิบเก้ายังอยู่บัวสวรรค์เก้าสิบเก้ายังมีนะคะนี่ก็มีสำรอง เจ้าสาวเก้าสิบเก้าบาทอันนี้จะเป็นเลกาซี่นะลูกค้าเหลือไม่เยอะแล้วตัวนี้ นะคะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาท เลกาซี่ป้ายเขียวนะคะ อันนี้เทวีสุริยาเก้าสิบเก้าบาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขุนรัตนาวุฒิกับไผ่ขวัญศิริเก้าสิบเก้าบาท ตัว อันนี้จะมีลูกค้าจองไปแล้วเนาะ ก็ยังมีอยู่นะลูกค้าตัวนี้หนุมานประสานกายเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็เออมีอยู่หลายต้นอยู่เนาะลูกค้า บอนสีเหลืองๆนั่นจะเป็นศึกษาศาสตร์เก้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหจริงๆอ่ะมีสวยๆเยอะเลยนะลูกค้าดู แต่ว่าก็เป็นต้นที่ฝ้ายแจ้งไปแล้ว นะคะ ก็วันนี้ เอาเป็นว่าวันนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะคะลูกค้าเนาะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับฝ้ายด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เนี่ย นะคะก็จะเป็นต้นที่ฝ้ายแจ้งไปแล้วหมดเนาะ จะมีตัวนี้ลูกค้าเพชรจอมทองนะจะเป็นแผงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสวยนะคะตัวนี้ วันนี้ดาราประกายแสงอยู่ที่สองร้อยเก้าบาทนะคะใครสนใจนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามฝ้ายตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะสวัสดีค่ะ